สวัสดีค่ะ ชื่อดวงใจหิรัญศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเพียว ในเรื่องรับบทเป็นนรีรัตน์ค่ะ เป็นคุณแม่ของชนิน นรีรัตน์นะคะ เป็นผู้หญิงเก่ง ยุคบุกเบิก คือทำงานร่วมกับสามีมาแล้วก็ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาได้ ทีนี้พอเปลี่ยนมาเป็นรุ่นลูก ก็กำลังพยายามที่จะถ่ายทอดธุรกิจนี้ให้ลูก แต่ด้วยความต่างทางความคิดหรือ generation มันก็เลยอาจจะแบบมีความคิดเห็นที่มันไม่ได้ตรงกัน แต่เขาก็พยายามที่จะทำความเข้าใจอยู่ จากสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน ออฟฟิศเราคงยังไม่พร้อมที่จะลงทุนทำอะไรใหม่ ๆ ฉากที่ประทับใจจากเรื่องนี้นะคะ เป็นตอนที่พูดคุยถกเถียงกับลูก แล้วลูกก็กล้าที่จะบอกหรือกล้าที่จะคงจุดยืนของเขา พิมพ์คิดจะทำอะไรโดยไม่มีแผนรองรับเนี่ยจะให้แม่วางใจได้ยังไง
เพราะพิมไม่เคยคิดว่ามันฉาบฉวยไงคะ
ติดตามเรื่อง 30 กำลังดีได้ที่ช่องไทยพีบีเอส นะคะ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่แอป VIPA ค่ะ